อำเภอยะรังเป็นหนึ่งใน 12 อำเภอของจังหวัดปัตตานี มีพื้นที่เหมาะสมต่อการทำการเกษตร ทั้งยางพารา ข้าว ไม้ผล และพืชผัก สำนักงานเกษตรอำเภอยะรัง ภายใต้การอำนวยการของสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานี ได้มุ่งมั่นใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร TNV มาขับเคลื่อนงานทั้งงานตามภารกิจและงานตามนโยบาย เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร ได้มีประสิทธิภาพในการผลิตพืชแต่ละด้าน เพื่อเพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่าและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยสรุปโครงการกิจกรรมสำคัญได้ดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรบ้านกูแบศรีราอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวแบบลดต้นทุน และมีการวางแผนการตลาด โดยการเลือกสายพันธุ์ข้าวที่ตลาดต้องการ ผลิตตามปริมาณที่ตลาดสามารถรับซื้อได้ ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักและไม้ผล เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ รวมถึงส่งเสริมการรวมกลุ่ม สร้างผลิตภัณฑ์ในชุมชน การส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ อำเภอยะรังได้จัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่มากถึง 24 แปลง ทั้งแปลงไม้ผล พืชผัก ยางพารา และข้าว กลุ่มเกษตรกรประสบความสำเร็จในการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต การได้รับรองมาตรฐานสินค้า GAP การพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าด้านการตลาด รวมถึงการส่งเสริมการตลาด ทั้งตลาดในพื้นที่ ตลาดต่างพื้นที่ และตลาดออนไลน์ มีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ทำให้มีมูลค่าเพิ่ม มียอดขายที่เพิ่มขึ้น ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น การส่งเสริมการผลิตพืชอัตลักษณ์ อำเภอยะรังประสบความสำเร็จในการส่งเสริมพัฒนาการผลิตพืชอัตลักษณ์ส้มโอภูโกยะรัง จากเดิมที่มีราคาไม่ถึง 40 บาท ปัจจุบันมีราคาสูงถึง 80 ถึง 150 และราคา 300 ถึง 500 บาทในเกรดพรีเมียม และประสบความสำเร็จในการต่อยอดพัฒนาบรรจุภัณฑ์น้ำพริกลูกหยี จนมีราคาสูงขึ้น และมียอดขายอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างความเข้มแข็งองค์กรเกษตรกร ได้ส่งเสริมให้กลุ่มองค์กร ศึกษาการตลาดความต้องการของลูกค้าก่อนการผลิต ทำให้ผลิตภัณฑ์หลายๆ อย่างสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่น่าพอใจ สำนักงานเกษตรอำเภอยะรัง ยังประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาระบบส่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ชำรุด ทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกระดับ จนสามารถแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร มาประยุกต์ใช้อย่างจริงจัง ผ่านโครงการกิจกรรม ศูนย์เครือข่าย อาสาสมัครเกษตร จนมีผลสำเร็จทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอยะรัง พร้อมทุ่มเทแรงกายแรงใจ เดินเคียงข้างเป็นมิตรแท้เกษตรกรต่อไป